พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราสองคนแม่ลูกจะมาเล่นเกม
สวัสดีครับ Roblox
จะมาเล่นแบบ
พกพาไข่ใช่ไหมอะจำชื่อแบบไม่ได้แล้วน่าจะพกพาไข่ค่ะ
ใช่ ใครจะมาอยู่ข้างอยู่ตู้กับหน
อ่ะใหู้พี่ออโต้ไปอ่ะมีไปอยู่กับคนอื่นอ่ะพี่ออโต้ไปเลย
ออโต้เข้ามาเลยหนูพี่ออโต้เขาจะไปแจกแพ็คแล้วเอ้ยเขาจะไปเปิดแพ็ค
พี่ พี่ออโต้เข้ากับน้องเลยค่ะ
นี่
อ่ะอ่ะมามีไปกับคนอื่น
ห้าสี่สามสองหนึ่งหนูเคยเล่น เอาพี่ออโต้ออกตู้อ่ะ
อ้าว
วันนี้ไปเล่นหรอ
อ้าวมีมาแล้วนะ
อ้าว ให้พี่ออโต้เป็นไข่ดีกว่าเดี๋ยวหนูไปออก
เอาอะไรเอาปัจจุบันนะ
เรา ปัจจุบันก็แบบนี้ไม่ต้องกดอะไรกดออก
อืม แล้วยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะรับบทเป็นไข่ให้พี่ออโต้รับ
แบทเดินไปทางไหนอะเดินไปทางไหนอะ
ก็ถ้าเกิดทำไข่ตกก็จะตาย
อ่ะมาไฮกับมีคนฝรั่ง
มามีอันนี้หนูเป็นไข่หนูให้มามีไหม
ไฮ
หนูเป็นไข่เมื่อกี้หนูเป็นไข่แล้วพี่ออโต้ทำไข่หนูตก
ไฮ
มามีคะเมื่อกี้หนูทำเมื่อกี้หนูเป็นไข่
เหรอ ไฮ อ่ะมีขึ้น
หนูเล่นกับพี่ออโต้ฉลาดเพราะตอนใช้หนูเล่นกับพี่ออโต้หนูเกือบผ่าน แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งอะเขา เจอคุณกิน
Hi, what's your name? อืม
โอ้
อ้าวยังไม่ได้
ฮ่าฮ่า
รถไปแล้วเหรอ
ไปแล้วบ๊ายบาย
มองไม่เห็นนะ แล้วถ้าตกก็คือตายใช่ไหม
ก็มันเซ็นเซอร์ มันเซ็นเซอร์ค่ะเพราะว่า Roblox มันแบนคำนั้นไป
อืม
แบบนั้นมัน
ถาม what's your name ก็ไม่ได้เหรอ
แบน ใช่
อุ้ยเสียวว่า
เฮ้ยไปแก้ผ่านแล้วตอนนี้
ไอ้ตก ก็ต้องเริ่มใหม่เลยนะ อ่าแล้วคนนั้นเขาไม่ตายมากับหมีอะ No เขาบอก no
ถ้า ฉันจะไม่มีวัน
sorry อ้าวเขาด่าเขาด่า
เขาด่าว่าอะไร
S U S อ่ะ ไม่ไหวเลยไปหนีไปเลยด่าเสร็จหนีไปเลยไปเล่นกับคนอื่นก็ได้
เขาพิมพ์ เอส เอส มันคือ คำ
S U S
พี่ออโต้บอกว่าพี่เดินไม่ได้ เนี่ยพี่เดินได้พี่ออโต้เดินได้แล้ว
เล่นใครก็เป็นใครนะ
แต่หนูเล่นกับพี่ออโต้พี่ออโต้เป็นใครหนูเสียพี่ออโต้ตกมากเลย ถ้าพี่ออโต้ตกหนูก็ต้องตายไป
เป็นไข่ดีที่สุด
ใช่
ง่ายดี
แต่เป็นไข่มันต้องเดินบางรอบเลยนะ อุ๊ย เอาไข่ตกหลุม
เมื่อไหร่จะชนะ
เมื่อกี้หนูเกือบชนะ
เชื่อก็
พี่ออโต้เป็นคนแต่หนูเป็นไข่
คน
กดกลับไปที่ล็อบบี้มันจะได้เร็วๆ
ทำไมตกไปตกแล้วล่ะ
ฮ่าฮ่า เฮ้ยคนนั้นเขายืนนิ่งเขาถือไข่
เป็นไข่ง่ายสุดไม่ต้องทำอะไร
ไม่แต่เป็นไข่บางรอบมันต้องทำเลยนะบางรอบมัน
มาทำอะไรอ่ะ
ต้องขึ้นรถเข็น ต้องขยับเพื่อขึ้นรถเข็นแต่หนูเป็นไข่เอง เปิดเอ้ยเสียงดังอัดคลิปอยู่มันมีค่ะ
แอร์ไม่ออกมาทำไมไม่ไปกันที่อ๋อไม่มีใครเข้ามาตรงนี้เลย
หนูเป็นไข่ดาว
นั่นน่ะสิ
หนูกลัวพี่ออโต้ตกมากที่สุด
ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ไปถึงสวรรค์แล้ว
มันต้องเริ่มจุดเริ่มต้นใหม่หมดเลย
ใช่ตอนนี้หนูอ่ะไข่เมื่อกี้ไข่หนูเกือบแตก นี่ไงไปวางฐานตรงนู้นเลยพี่ออโต้
อ้าว
ฮะ
ลงมาเท่าไข่เจ๊ต้องลงมาเบาๆ
โอ๊ย พี่ออโต้ทำไข่หนูแตกเหมือนกัน
จะไป
แต่หนูไม่อยากคู่กับหมามีเพราะหมามีเล่นไม่เก่ง หนูคู่กับพี่ออโต้ ฮ่า
แบบนี้ใคร เจ๊คุณ
เป็นไข่แล้วหน้ามันหน้าตาน่าเกลียดไข่
น่ารักจัง
อุ้ยไข่หนูเกือบตกเมื่อกี้
สวยๆนะสวยๆ
หนูกลัวไข่ตกคนนี้เขายอมจะเบียดตลอดเลย อุ้ยเอาตายได้ไงอ่ะ อ๋อไข่หนูมันไป ไปไปโดนสนามหญ้ามันโดนหญ้า หรือโดนดอกไม้สักอย่าง อะไรอ่ะพี่โตบอกเหลือไข่ดาวแค่หนึ่งอันแล้ว เฮ้ยคนนี้เขาทำได้ไงอ่ะมันต้องอยู่ในนี้ก่อนเหรอ
อ่ะ
หรือว่าเขากระโดด
เราต้องไปเหยียบไข่แล้ว
พี่ออโต้ เขาบอกอะไรอ่ะ พี่ออแกส่งไลน์มา
อ่ะอะไรอ่ะ คุณกำลังควบควบคุมไข่
เนี่ยหนูเออหนูกดผิด
ยากอะแบท
ไม่เห็นแยกเลยหนูเคย
ไปไม่ถึงไหนแล้วพี่เป็นคู่ดีกว่า
เป็นคู่คือไม่ใช่เบส
เออเนี่ยมันไม่ทำคู่กันนะ
พูดไทยเป็นก่อนเขาเป็นคนไทยหรือเปล่า
อืมเราตู้เป็นนะ
ตอนนั้นหนูไปไกลกว่าพี่ออโต้พี่ออโต้ไปถึงไหนพี่ออโต้
เดี๋ยวเรื่องนี้จะไปได้ยังไง
เวลาพี่ออโต้ถึงโรงเรียนพี่ออโต้ตาม เมื่อกี้หนูไปถึงนู่นไปสวรรค์เลย
นี่ต้องเดินต้องเดิน อันนี้อันนี้อันนี้ลงลงยังไงลงไปได้ไหม
ดูเห็นมามีมามี นี่
แบทอันนี้ต้องต้องเดินลงไปก่อนใช่ไหมลงเท้า
ใช่ ลงแบบไม่ต้องกระโดดอ่ะ
เดินอย่างเดียวใช่ไหม
เป็นคนเพียวตอนเป็นไข่
เอ้าตกอยู่ดีไม่กระโดด
ก็ไม่ต้องกระโดดเลยแต่มันต้องต้องลงตรงที่ที่มัน
คนนี้เขาไม่เขาไม่อยากอ๋อมันมีถาดให้ซื้อด้วย
แต่หนูไม่อยากซื้อเพราะซื้อแล้วมันเสียตังค์หนูว่าใช้ฐานดินก็จะดี มันไม่มันไม่ได้มีอะไรช่วยเลย มันไม่ได้ช่วยอะไรด้วย มันแค่ช่วยเรื่องเดียวคือการเท่มากขึ้น อุ้ยทำไข่ตกอะ ไข่อยู่ไข่หนูยังอยู่บนฟ้าแต่หนูว่าตกลงคว้า พี่รับกินเลย
เขาบอก เอ้ยยังไม่ไปไหน
เดี๋ยวหนูลองเป็นไข่บ้าง หนูเป็นไข่รอบที่สองจะสามยังไม่รู้
อืมซื้อซื้อมา
แมทลืมบอกไปแมทเปลี่ยนเป็นตัวละครโกโจใส่หูแมวไปแล้วแล้วก็เป็นตัวเล็กด้วย อันนั้นเปลี่ยนมั่วเอง อย่าเปลี่ยนหน้าตาเป็นไอ้หน้าตา แบบ แบบหน้าตาชายอายุสิบห้าขวบเลย
เฮ้ยแค่นั้นก็ตายทำไมอ่ะ
ไม่รู้อยากหัวพี่ออโต้
เนี่ย
ตายก็ต้องใจเย็นๆ
แล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราจะเป็นคนควบคุมไข่เองเนี่ยทำยังไงอ่ะพอเขาใส่ไข่ลงมาเราทำยัง
กด กดกด กดเดิน แต่ว่ามันต้องรอให้มีคำว่าถึงเวลาการใช้ไข่ถึง
คือคือนี่ดิบางทีเขาทำเราไม่ทำเขาตาย
เอ๊ะแค่นี้
มันมีไข่นี้ เนาะ
เอาหนูเป็นคนเดินอยู่
เป็นไข่แล้วมันไงต่อ มันต้องต้องเดินอีกไหม
ต้องเดินต่อ
เดินไปทางนี้ดิมาทางนี้ เดินไม่ได้มันคือ
ไปนี่
เอ้า
เอาอ่า
เรียบผ่านแล้ว
เมื่อกี้มามีอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ไม่ครับอ่านไปไม่ถึง
ด่านมามีบอกเกือบผ่านแล้วใช่ไหม
ไปไม่ถึงไหนจะทีคลิปนี้
แล้วเราจะเลี้ยไข่ดาวทำไมเนี่ยครับ ปล่อยทิ้งไปเลย
ไม่เอาตู้
หนูอยากลองคู่กับหมูมีบางเจนหนูไม่สน
เออ
ฮ่า
บอกให้พี่ออโต้มา
อันนี้พี่ออโต้ปะเนี่ยที่เข้าไปอยู่
พี่ออโต้มาเล่นกับมีแล้วแบทไปเล่นกับคนนั้น
เอา หนูทำไข่เขาตกฮ่าฮ่า ไม่
มีลองคู่กับพี่ออโต้บ้าง อ่ามีเป็นคนถือไข่
เดี๋ยวหนูเล่นให้หนูหนูเล่นเก่งอันนี้หนูไม่ตาย
ไม่เอาครับ
หนูจะฝึกฝีมือให้มามีดู หนูเล่นเครื่องหนูอยู่มามีอย่าเพิ่งเล่นเครื่องมา
เอาอัดคลิปอยู่แบทแมน
อาจจะเอ้ยเมื่อกี้ใครเกือบ
มันไม่รู้ว่าแบทจะแกล้งแกล้งให้ไข่แตก เห็นไหมล่ะ ไปเลยจะรอพี่ออโต้ไปเล่นด้วยสิ
เพียโตเข้ามาแล้วเพียโต
พี่ออโต้ไม่ยอมเดินมา เป็นไข่ดีกว่าเป็นไข่ไม่ต้องทำอะไร
<laughs> มันไข่มันบังคับยากเมื่อกี้มันเป็นไข่แล้วมันมี ขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วมันมีก็ต้อง
ไม่มีคู่เลย
อ่า อุ้ยเมื่อกี้หนูเกือบใครทำไข่ตกต้องระวังกันด้วยอุ้ยไข่หนูตกลงไปข้างล่าง
เมื่อไหร่จะผ่านตรงนี้เนี่ย ทีมนี้เล่นอยู่แค่นี้แล้วไม่มีอะไร
หนูเป็นล้อเล่นน่ะหนู
แบทเป็นอามีดิแบทไม่เป็นไข่อ่ะมีคนแย่งมา
ฮ่า เราต้องบอกเลยสลับกันครับ แต่ต้องยัดนี่มีคนเข้ามา
เอาแบทระวังไม่ทัน
คนนี้เขาชอบมาแย่งหนู
เอาไป ไม่มีใครเข้าประจำนี้เลย
สี่สามสอง หนึ่งตู้ ปัจจุบันลบ เอาหนูเป็นใครหนูก็ดูว่าหนูเป็นคน ใช่เห็นเห็นตัวพี่ออโต้แม่หนูเป็นใคร
อืมไปเดินไปพี่โตเดินไป
เราจะพิมพ์ให้กับ ถึงเวลาการควบคุมไข่หนูแล้ว
ต้องคุณไข่อ่ะอันนี้ให้ผ่าน
พี่ออโต้ไปไหนอ๋อตัวพี่ออโต้ขึ้นบันไดไปอยู่ตรงนั้น
และ ไปรอไปรอรับไข่ ไปผ่านนะผ่านนะลุ้นยังไม่เคยผ่านไปจากตรงนี้เลยใช่ไหม
นี่ นั่นแหละเครื่องมันมีมีคนโทรมา โอ๊ย อ้าว โอ้ย เกมสกาว no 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 ฮ่า
แล้วก็ให้น้องวันวันจันทร์ให้น้อง
ไข่ดาวอันนี้ น่าจะดี
แล้วเจอกันคลิปหน้า
กดทุกอย่าง
<laughs> พี่ออโต้ช่วยเรามากเลย โอเคเจอกันใหม่
ปื้อ
คลิปหน้า
เอาไม่งั้นเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวคำนี้เป็นลิขสิทธิ์อีก
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบา
หนูไม่กล้าพูดอ่านเอง
ย